สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ไรกว่าเดิมซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงบำรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่สี่ครับซอยสี่ตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลที่นี่ครับเจ้าของสวนทุเรียนพันหมอนทองครับเขามีกว่าห้าร้อยต้นอายุ ห้าถึงเก้า ปีแล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เจอผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และก็สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงมีความสุขกับการเห็นผลผลิตที่สำคัญครับเขาบอกว่าโอ้โหใบก็ดีดอกก็ดีผลก็ดีที่สำคัญกว่านั้นอีกเขาบอกมีเทคนิคสำคัญในการดูแลรักษาในช่วงที่ผลทุเรียนเขากำลังออกเป็นผลแล้วมันเกิดการรัดอ่อนเขาบอกว่าเพิ่มอัตราส่วนเข้าไปอีกจำนวนเล็กน้อยก็สามารถเปลี่ยนแปลงไม่ทำให้เกิดการรัดอ่อนได้โอ้โหตรงนี้ชาวสวนทุเรียนเกิดการพองโตในหัวใจทีเดียวและที่สำคัญครับเขาบอกว่าผลผลิตจากปีก่อนซึ่งรู้จักมาเป็นปีแล้วเนี่ยนะครับปีหกเจ็ดเขาได้มานะครับอยู่ที่ประมาณเก้าตันปีนี้ครับเขาบอกว่าปีหกแปดอาจจะถึงขั้นที่เรียกกันว่ายี่สิบตันบวกบวกเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหท่านแรกเจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมนายชยาสิทธิ์วิชาเครื่องครับ ชื่อเล่นชื่อคิวครับผม
โอ้ชื่อคิวนะครับแปลว่ามีคุณภาพนะครับคุณภาพคุณภาพอย่างดีเยี่ยมเลย
ครับ ครับผม
ที่สำคัญครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนหฤทัยค่ะ ก็เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูไคตาซันสูตรใหม่ค่ะ วันนั้นใช่ไหมคะที่มาแนะนำแล้วก็ผลผลิตนั้นคืออยากให้เพิ่ม ก็เลยมาแนะนำแต่พอดีโชคดีว่าน้องเขาศึกษามาสองปีแล้วกับคู่หูเรา
อ๋อ
ค่ะ คือติดตามมาในออนไลน์
ครับ
แล้วก็น้องเขาก็จะสั่ง แต่กลัวจะไปเจอของปลอมค่ะอาจารย์
ใช่
อ๋อนั่นผมถามที่พี่คิวเลย
ก็ ค่ะ
ครับผม
พี่คิวครับแล้วตอนที่เราศึกษานั่นเนื่องด้วยสวนของเรามีปัญหาอะไรครับ
ดอกออกมาแล้วแต่ผลผลิตไม่ติดอยู่บนต้น มีดอกออกมาแล้วบานแล้วแต่หางแย้หลุดร่วง
อ๋อมีดอกแล้ว บานแล้ว ก็ไม่ไม่ได้ผลอะไร
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราก็เข้าไปศึกษาเราไปดูแล้วเราไปเปรียบเทียบยังไงกับสารที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปครับ
อ่าไปดูเห็นเขาที่เขาใช้กันฉีดแล้วก็บอกว่าลูกไม่ร่วง ดอกไม่ร่วง ใบก็สวยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจเนี่ยก็หาหามาเจอกะเขากะแอนพี่แอนครับ
อ๋อพี่แอนนะครับ
ครับ
เรามาแก้ปัญหาตอนนั้นเราเจอตอนปีไหนครับ
ปีหกเจ็ดครับผม
ปีหกเจ็ดประมาณต้นปี
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเรามาใช้เกี่ยวกับทำอะไรครับ
อ่าเริ่มเริ่มใบสุดท้ายที่จะเอาดอกเลยครับ
โอ้เหรอฮะ
ครับ
ใบสุดท้ายสะสมอาหารพอดีเลย
ใช่ใช่ครับผม
กำลังจะเข้าสู่การเอาดอก
ครับผม
แล้วปีนั้นผมถามมาเลยว่า
ครับ
ปีนั้นนะครับเริ่มที่ใช้ในส่วนของสูตรเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
เราได้ผลผลิตมาเท่าไหร่ครับ
ก่อนก่อนหน้าใช่ไหมครับ
ก่อนในปีหกเจ็ดนะครับที่เก็บอ่ะ
อ๋อหกเจ็ดก็ได้มาผลผลิตเก้าตันกว่า
เก้าตันกว่า
ครับผม
อันนั้นคือที่เรา
เริ่มเริ่มเริ่มใช้ครับผม
เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์มา
ครับผม
เอาละครับตอนนี้ผมมาถามว่าในปีนี้นะครับทุเรียนของเรานี่เห็นว่ามีสามแปลงรวมทั้งหมดห้าร้อยต้นนี่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีแปลงอยู่ที่ห้าปีมี
ครับ
เก้าปีมีนะครับตรงนี้เรายืนอยู่ที่
ครับ เก้าปีครับผม
แปลงเก้าปีนะครับตอนที่เรามาเจอสูตรใหม่เนี่ยตอนนั้นมาใช้ช่วงไหนครับ
ครับ เริ่มเริ่มทำใบเออใบที่หนึ่งเลยอ๋อไม่ใบที่สองเลยครับมันไม่ทัน
ใบที่หนึ่ง ใบสอง อ๋อตัวใหม่
มาทำใบที่สองตอนนั้นเดือนอะไรฮะเดือนมกรา
อ่าใช่ใช่
กำลังตัวใหม่เลย
ก็เรียกว่ามาสะสมอาหารนั่นแหละนะครับผมตอนนั้นได้สูตรใหม่เข้ามานี่อะไรคือการที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมบ้าง
ใช่ครับผม ดอกออกมาแบบ <laughs> เยอะมากครับให้คนงานตีออกเลยปลายกิ่งครับออกจนจุดปลาย
อ๋อแล้วครับ
<laughs> ครับ
ตอนนี้เราเรารู้สึกว่าเอ้ยดอกออกมากขนาดนี้มันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่าเราคิดไหม
ก็เราถือว่าอาหารมันเยอะเลยครับมันออกเยอะแต่ถ้าอาหารไม่เยอะมันก็ออกน้อย
อันนี้สูตรใหม่ทำใบสองด้วย
ครับ
พอถึงทำดอกออกยันยอด
ครับ
นะครับผมคนงานก็ต้องเหนื่อย
ครับ
ต้องมาคอยตีออกนะครับมาแต่งเอาออกถูกไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
พอเราแต่งเอาออกเสร็จแล้วเนี่ยการติดผลมันเป็นยังไงครับ
พอสะสมอาหารเสร็จดอกมาก็ฉีดเฉพาะดอกอย่างเดียวเลยครับแล้วก็ฉีดผลอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอ
ครับ
พอเป็นดอกเสร็จก็เป็นผล
อ่า
ผลออกมาเป็นยังไงครับติดเยอะไหมตอนนี้
ติดเยอะมากดอกแต่งกันเสียอารอบอะครับ
นี่ที่เห็นนี่นะครับ
ครับแต่งแต่ง
นี่แต่งมาแล้วนะ
ครับแต่ง
ขนาดนี้แต่งแล้วที่เหลือ
ครับ
พอเราเห็นผลหลังจากแต่งดอกแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ผลเหลือนี่กิ่งหนึ่งกิ่งหนึ่งเนี่ยเราไว้สักกี่ผลกี่ลูกกันครับ
ห้าผลได้ครับประมาณ
ห้าผลนะแล้วก็มาแต่งอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่แล้วก็แต่งขาดเนี่ยเหลือประมาณสองสามผล
สองสามผล
ต่อกิ่งครับผม
ต้นหนึ่งเนี่ยอายุเก้าปีเอาเฉพาะเก้าปีนะต้นหนึ่งเราไว้กี่ผลเนี่ย
ครับ เฉลี่ยเจ็ดสิบถึงร้อยครับต่อต้น
ต่อต้น
ครับ
นี่ถือว่าสายแบกไหม
นั่นแหละ
ถือว่าเป็นสายแบกไหม
ใช้ได้อยู่ครับพี่
ใช้ได้อยู่นะแล้วต้นห้าปีเราไว้กี่ผลต่อต้น
อ่าเฉลี่ยตกอยู่สี่สิบถึงสามสิบลูก
กล้าดียังไงพูดกันถามตรงๆนี้
ผมมั่นใจในคู่หูครับผม
นะ
ครับ
ถือว่าเราถือดี
ครับ
ถือดีถือของดีเอาไว้
ครับ
ก็เลยมั่นใจอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างมีผลเนี่ยอะไรคือส่วนที่เป็นเทคนิคที่พี่คิวค้นพบว่าเอ้ยใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันช่วยได้ครับพี่คิวครับ
อ่า อ่าที่ผมใช้มาคือเกษตรกรส่วนมากปลูกทุเรียนเขาจะกลัวในเรื่องยอดมาช่วงผลอ่อนกลัวมากเลยครับ
ครับ
ผมก็เลยเอาคู่หูเนี่ยมาปรับใช้ถ้าเกิดยอดไหลหรือว่าเราจะหยุดให้ยอดไม่เดินเลยเราใช้อัตราสามชุดต่อน้ำหนึ่งพันแต่ถ้าส่งส่งให้ชุดใบมันแก่ไวครับคือใช้อัตราสองชุดต่อหนึ่งพันลิตร
อ๋อ
ครับ
ก็นี่คือเทคนิคของเรา
ใช่ใช่ครับที่ที่ปรับใช้มา
แล้วการเห็นเห็นผลนั้นมันคืออะไรครับเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมันคืออะไร
เห็น ก คือมันผลไม่ร่วงเลยครับใบไม่ก็ใบก็ไม่เสียด้วยครับ
ก็เป็นใบแก่ที่ไม่เสียหาย
อ่าใช่ครับผมคือครับ
ถูกไหมครับผลก็ไม่ร่วง
ใช่ครับ
สิ่งที่เราเห็นตลอดระยะเวลาของการใช้เนี่ยใบเป็นอย่างไรบ้างหลังจากใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรนวัตกรรมใหม่นะครับผม
ใบมันจะหนาหนาแล้วก็ดำแล้วก็มันวาวครับผม
มาดูกันที่ผลครับเพราะนี่ขณะนี้เราอายุกี่วันแล้วครับผลที่ออกมาเนี่ย
ครับ ร้อยห้าวันครับตอนนี้
จะไปตัดอีกทีวันไหนครับ
ประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
เดือนมิถุนายนนี้ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่เดือนมิถุนายนนะครับ
ครับ ครับ
สิ้นเดือนนี้จะตัดแล้วผลขนาดนี้มาสักกี่กิโลต่อลูกต่อผลครับ
อ่าเฉลี่ยสองถึงสี่ครับ
อนาคตมันจะขยายเพิ่มไหม
อ่าตอนนี้มันมันน่าจะหยุดแล้วครับ
อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานไหม
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตลาดเขาต้องการสองถึงสี่พื้น
สองถึงสี่เลย
ครับผม
ยืนพื้นเลยนะ
ครับ
อันนี้เขามาเห็นแล้วก็ถือว่าโอเค
ครับ
ในส่วนของน้ำหนัก
ใช่ใช่ครับผม
สองถึงสี่ กิโล
ครับ
ถ้าในส่วนของรูปประพันธ์สันฐานล่ะครับช่วยบอกผมโดยละเอียดนะครับ
พื้นปีนี้ถือว่าหนามสวยครับเขาเรียกว่าหนามหยีทุเรียนปีนี้ทำพื้นตามตลาดเพราะว่าพื้นตลาดขอสองถึงสี่กิโลครับ
สองถึงสี่ กิโลหนามหยี
ครับ ครับหนามหยี
รูปทรงเป็นไงครับ
กลมกลมแล้วก็หนามเขียวด้วย
โอ้หนามเขียวด้วยนะครับก้านเนี่ยเพราะทางใต้นี่เขาบอกว่าลมแรง
ใช่ใช่ครับ
ปัญหาลมแรงนี่เราถือว่าเราเต้าลูกแล้วยังหรือเฉพาะโยงอย่างเดียวก็เต้าด้วยแล้วนะเต้าลูกแล้ว
เต้า เต้า เต้าครับ ปีนี้เพิ่งมาเต้า
เพิ่งเต้านะมันจะช่วยยังไงบ้าง
กับ พยุงไว้อย่าให้มันมันร่วงครับผมเพราะ
มันจะบิดเป็นนะแล้วจะหลุดร่วงไป
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
แล้วสามเกลอช่วยยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของความเหนียวของขั้วครับมีไหม
ก็ผมว่ามันช่วยได้เยอะกันครับเพราะว่าช่วยในการที่ว่าไม่หลุดร่วงเพราะวันก่อนโดนลมแล้ว
เอาละฮะ
ก็ยังอยู่อยู่ยังอยู่
ยังอยู่อยู่นะ
ยังอยู่อยู่เยอะอยู่ครับ
มีการทดสอบแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
ก็หมายความว่าลมที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะทางใต้นี่เห็นว่าลมไปทีหนึ่งเป็นตันๆเลยก็ถือว่าผลิตภัณฑ์ก็ช่วยพยุงเอาไว้ด้วย
ครับ ครับครับ
ปีที่ก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยถ้ารูปทรงอย่างนี้เปลือกมันเป็นไงครับ
ปีก่อนพ่อค้าเขาก็ซื้อเขาว่าเปลือกบางดีอยู่แต่ปีนี้เขาว่าบางกว่าอีกครับ
เขาดูยังไงรู้ว่ามันเปลือกบาง
อ่าหนามหยีหนามเล็กครับแล้วก็ดูการเบ่งของภูครับ
ถ้าเบ่งของภูก็คือดูได้ลักษณะภายนอก
ครับ
ถ้าหนามหยีนะครับลักษณะการเบ่งภูอย่างนี้บางแน่นอนเปลือกสวนของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ห้าปีเก้าปีเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคทุเรียนทั่วไปถูกไหมครับรากเน่าคอดินอะไรต่างๆมันมีอะไรเกิดขึ้นในสวนเราบ้างครับ
ครับ ขอ ตอนนี้ที่ใช้มาสองปีก็ต้นป่วยน้อยแทบจะน้อยมากครับแค่เขาเรียกว่าในร้อยต้นมีสักต้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ถือว่าน้อยน้อยมากครับ
น้อยมาก
ครับ
ก็ถือว่าในอดีตครั้งที่เรายังไม่ได้เจอกัน
มัน
ก็
ป่วยป่วยเยอะอยู่
ป่วยเยอะ
ครับ
นี่ถือว่าลดอาการป่วยไป
ใช่ใช่ครับ
ร้อยต้นมีต้นเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็แทบเรียกว่าไม่มีก็ว่าได้
ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะถ้าไม่สังเกตจริงๆก็แทบไม่เห็นถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่เพราะเราดูแลบำรุงรักษาแหมสวนพี่คิวนี่ผมเห็นแล้วสะอาดหูสะอาดตาเจริญตาเจริญใจเหลือเกินเป็นพลังแก่นักการเกษตรจริงๆถามท้ายที่สุด
ครับ
หญิงเกษตรเราได้ใช้ร่วมด้วยไหม
อ่าตอนต้นปีครับใช้เคยใช้อยู่
ใช่นะฮะ
ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
ก็จะแนะนำน้องเขาให้เพิ่มหญิงเกษตรเรามาเป็นตัวสารตัวใหม่ปรับปรุงใหม่สูตรใหม่
จะ
ปรับปรุงใหม่สูตรใหม่เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีนี้ สามเกลอ สูตรนวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมความใช้ไรทางผลผลิตจะได้กี่ตันครับ
ยี่สิบตันบวกครับผมปีนี้
โอ้โห พูดไปยิ้มไปหัวเราะไปแก้มอวบอิ่มเพราะว่านี่คือความอิ่มเอมของนักการเกษตรยี่สิบตันบวกบวกโอ้โหในฐานะที่เรามั่นใจขนาดนี้ความภูมิใจที่ใช้ผลิตภัณฑ์ขนาดนี้พี่คิวมีอะไรอยากจะบอกเล่าพี่น้องนักการเกษตรทั่วสตูลก็ว่าได้เพื่อไปสู่พี่น้องเกษตรทั่วไทย
ครับ
ว่าสามเกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่เป็นอย่างไรกับความภูมิใจของเราครับ
อ่าผมอย่างนี้ครับคือผมอยากให้ คนที่ทำสวนทุเรียนนะครับ ลองเปิดใจใช้คู่หู แล้วแล้วจะรู้ว่าของเขาดีจริงครับผมโอเคครับอาจารย์แค่นี้กลม
โอ้โห พูดสั้นจนผมลืมไปว่ามีการพูดอย่างนี้แล้วมั่นใจขนาดนี้
ๆครับ
เป็นพลังใจสำคัญแก่นักการเกษตรตอนสุดท้ายบอกว่าโอเคด้วยทุกคนพูดด้วยความสั้นแต่ได้ใจความเพราะใจความสำคัญนั้นก็คือต้องการให้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยครับใช้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างที่สำคัญครับเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยจะยั่งยืนตลอดไปวันนี้เราทั้งสามก็ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกับสวนที่มีหัวใจแบบเดียวกันเต้นไปพร้อมๆกันกับความยั่งยืนครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ